มาครับพี่น้องครับหมกปลาขาวหน่อยครับพี่น้องหรือว่าปลาขาวสอยบาทเฮานะครับหมกบึ๊บ จด
อุ้ยไอทวนๆ
บุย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 ครับ
หอมห่วย
มา
เป็นปีได้ก็สร้างแล้ว ว่าแต่ได้สั่ง แล้วบ่ค่อยคั่วออกแต่บ่ไข่จักตัว
สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนที่เกินหอดสู้ขุดสุขนครับ มาครับพี่น้องมานี่ครับมื้อนี้ตำถั่วครับเห็นแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ส่วนเป็นหมกเอียครับลุ้นกันอีกพี่น้องเอ้ยครับบ่บอกครับปล่อยให้งง
สิ รุ่นอิหยังกินข้าวก็ได้รุ่นเนาะ
ลุ้นตัวพี่น้องเอ้ย หมกยังไงครับพี่น้องหมกแบบหางตองเลย ฝีมือแม่มันศิลป์เหมือนเช่นเคยครับบ่าวปุ้ยเป็นผู้แกะ
ได้มากพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเปิดพระอบเพิ่นวะ
สุกบ่ล่ะ
เปิดพระอบแล้วพี่น้องบัวบะเข้าไปอู้อายโถๆพี่น้อง
เจ้าคือบ่ทางนั้นลงมา
มาครับพี่น้องครับหมกปลาขาวหน่อยครับพี่น้องหรือว่าปลาขาวสอยบานเฮานะครับหมกปลาขาวพร้อมตำถั่วครับพี่น้องสองหมกใหญ่ๆครับมา แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องเฮีย โอ้โหแต่แซ่บครับพี่น้อง จืด ฮะหมกแรกแหกหมานครับหมกแรกครับลงไปครับ ติดตามในหมกที่สองครับพี่น้อง เด้อแซ่บๆมันครับอีปัวอีแม่ยังเอ่ยยังอายสุขสุขคนครับไก่ยุคไก่เมียงนอกเมียงหน้ากรุงเทพกรุงไทยครับพี่น้องกินหมกปลาขาวหน่อยน้ำกันเด้อหมกปลาขาวหน่อยตำทั่วบานเฮามันบานเฮา บึ๊บ จด
อุ้ยไอทวนๆหอมห่วย
บุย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 ครับ มาครับพี่น้องมาเว้ยไต่ลมครับหอมกูเมครับพร้อมพริกอ่อนเด้อพี่น้องเด้อพร้อมพริกอ่อนหมกใส่น้ำครับตำทั่วแซ่บๆครับ มามาพี่น้องมา อยู่ไกลอยู่ไกล
เขาก็ไปเล่นขี้ดินเนาะ
โอ้ย ว่าหลินจังได๋บ่าวปุ้ยปลูกต้นมังงอนได้อพี่น้องเอ้ย มาครับ
มาเหมาเด้อ
แซ่บๆเหมือนครับโอ้
มีออเดอร์แล้วเด้
เข่าติดมือพี่น้องเอ้ย
มีออเดอร์สั่งอั่นบักเงาะแล้วเด้
เด่น มันก็โลกขี้ดินมาขึ้นสร้างเรา มา
เป็นปีได้ก็สร้างแล้ว ว่าแต่ได้สั่ง
มา
ก้างหลายแต่ว่าก็
ปลาขาว
เสียระวังเอา
ระวังกากนะพี่น้องเอ้ย
ไข่ทุกตัวฮะ แล้วบ่ค่อยคั่วออกแต่บ่ไข่จักตัว โอ้ยทางไข่อยู่ตัวหนึ่ง อยู่สองตัวน่ะไข่
หอมไปจูครับ ครับ
หอมห่วยๆอยู่ กินระวังเด้อ
น้ำแดงๆพี่น้อง
เป็นผักอีตู่หลายก็คิดแนว
สิมาหมกใส่
สิกินสิหมก
มาแล้วครับ ขาไว้
แล้วก็แย่งก็กำลังปลูก กำลังติดอยู่ ยังกันน่ะ
หอม พี่ตู้ครับหมกปลาขาวหน่อยเลยปล่อยแม่
มันค่ะกินหัว แซ่บนัว
ตำถั่วกระแซบครับ
ไอ้ปุ้ยเราตำเอง
เสาข้าไปตัดหงายไปหน่อยยุ่งเวียน ผ่านลุงรับประสบายครับเกิดอุบัติเหตุ ไปซอย ถ้าก็อื่นกินเขาน้ำหมดแล้วว่าผู้คนเลยว่าเอาเลย
ลาบดิ ถ้าเขามันลาบดิ
มา
สิปอนนาเมียนมกปลาไว้สาติ
แม่ ก็จะประเมินผอ.ครับ
เรียบร้อยเลยบ่หัก พอ มันสิเลย ปลูกผักอยู่โรงเรียนว่ามันสิบ่มีหม้องยอง
เต็มเลย
มันปลูกเองทำไหม
พอเองแล้วพอหอดบกบก
บ่ได้ยากเด็กน้อยว่าเด็กน้อยอัน ให้เด็กน้อยไปปลูกซอยปลูกหยัง
บักบกแล้วก็พอ
มันช่วงปิดเทอม ว่าเฮ็ด สุดยอดเลยหาเวลาว่างแล้วก็เฮ็ด สุดยอดเลย
เราครับ <coughs> ปรับปรุงโรงเรียนมีแต่อยู่แนวอยู่แนวกินพี่น้องย่องไปใส่ก็บ่ได้
ยองไปใส่กันระวังเด้อ สิเหยียบแนวกิน
แม่น
อัธยาศัยก็ดี ดู ผ่าน เต็มร้อยว่าหักยังอ่ะ
อันนี้เตรียมร้อยให้101พุ่นละ ตำถั่วมันแสบคักแสบแน่แต่พ่อแม่เอ้ย
หมกปลาแซ่บบ่
ครับ โดด
เจ้าว่าบ่แซ่บเจ้าขึ้นไปกินลาบแล้วเด้อ
ปลาขาวกลางอะไรหน่อยเนาะ
ธรรมดา
เนี่ยผู้เฒ่าบ้ายเขา
ไอ้เนี่ยแต่กินดิบเพื่อจะว่า
ที่ดีกินดีบ่มีกลางเนี่ย
เฮ็ดส้มปลา เพราะมันปลาสดๆมันก็สิเฮ็ดได้อยู่ ส้ม
ปลามันจะเคลื่อนไหนก่อน
เขื่อนอุบล อุบลรัตน์ กินแล้วก็ไปเอาปลาอยู่สาออก
จะลงปลานิ่นครับ
ไปเอาปลาคอออก
แมน มาเด้อครับทีมงาน สุขุสุขคนครับ
ยังมั่นใจ
ทาง ช่องบัญชาการค้าครับหรือสมองสุบอนพวกเราพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณที่รีวิวส่งให้ด้วยจ้ะ
แมนครับ
ขอบคุณหลายๆ
แต่เจอกันเด้อไอเนดาว
เดี๋ยวกบไม่จะเลี้ยงพันโต
โว้
เตรียมหมองไว้โลดบ้าปุ๋ยแล้วว่ะ กินในพวกว่ะ มาเด้อบ่มาบ่ได้เด้ประกาศไว้แล้วเด้นี่ บ่หยอกซื่อดอก เราเสือมาให้นั่นล่ะ
เราเลี้ยงมาได้ปลาดุกมันน่ะแล้วอยู่น่ากิน
เจ้ากะ เราบอกให้เจ้าเตรียมหม่องไว้เตรียมกระสังไว้เราจะมาให้พันโต มันก็ได้ก็ดีใจเมื่อล่ะ
งาม
แม่นมาแต่โตก็ดีใจ
แม่งหัวใส่เสื้อผ้าน้ำเนี่ย
<laughs>
<coughs> ยังมาแต่ตัวเลยใส่เสื้อผ้ามานำ ท่านรัฐบาลเราจะว่าได้เพิ่มอีกหนึ่งคนจะว่าเลย หอมมินเห็นไปตัว
อืม
นี่เดี๋ยวว่ากลางร้ายพี่น้องเอ้ย มุมเลยบ่เลยครับอย่างข้าขวา
รวมเลยบ่ได้ดอกค่อยๆกิน
แม่น
เอาไปซ้าย
คือพ่อแต่ผู้เฒ่าแล้วคอยใบคอยบี้เก็บ
ที่พ่อย่าเฒ่าเนาะ
บ้อนหลาน แล้วคอยใบ ตัวหนึ่งเป็นชั่วโมง
ค่อยบี้ออก
มัน
ที่พ่อย่าเฒ่าเล่า ค่อยบี
บ้ายเขา
บีกินเจ้าของน่ะบ่ได้ป้อนหลานดอก
อืม
ป้อนเราก็บ่ยั่งแล้วล่ะพี่น้อง
อืม
เราไปขายท่านเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นพาว่า
แซ่บครับพี่น้องหมกปลาขาวหน่อยความตำถั่ว เฮ้ย คักเนี่ย
พี่น้องว่า เจ้าแซ่บเจ้าคือบ่กินมันเหมือนบ่าวปุ้ย
มันก็กินได้แค่อิ่มเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่ เฮาก็บ่ได้ถิ่มเลยจ้ะ
ไว้บ่แล้ว
มันก็จงไว้แต่กินอีก
กินหอมแมลงคักพุ่นล่ะ กินได้แค่อิ่มครับ บังคับเจ้าของบ่ได้
มันก็แซ่บอยู่
ก็แซ่บไปกินได้สิเนาะ มันแซ่บย้อนลงไปเว้ยเป็นสีนอตัว ขาดนั่นแน่นี่แน่กับตัวหันบ่แซ่บครับ ฝืนธรรมชาติไว้ดอกพี่น้องเอ้ยหันว่าบ่แซ่บก็คือบ่แซ่บมันกินบ่ได้ มันว่าแซ่บเอ้ยก็มาอะไรกันยุ่นๆแล้วพาลูกหลานนา
บ่าวปุ้ย ก็กินข้าวแซ่บอะสมพรหน้าเรากลมมอกปอก มีเฒ่าแม่หนึ่งว่า อัน
เราอยู่ไสของ
อยู่กรุงเทพ เราคนขอนแก่น
เฮ้ยคือมันได้ก็ยัง ชวนกันมาอยู่ หมกใบตองนั่นล่ะหอมพี่น้อง
หัวปางนี่เป็นมันก็ได้
ว่าได้กินอยู่ได้กินหัวปลา ว่าได้กินอยู่กินหัว
เป็นคนมักกินหัวปลามันเป็นอิหยังบุ
ปลารสก็บ่กินหัว
กับปลารสเนาะไปกินไหนมันหม้องใดมันอยู่หั่น คือสิกินเนื้อกินหยังหนังมันปวดตัว
แซ่บครับพี่น้องตำถั่วกันเลย ผักเนาะ
ข้อยบ่ถูกโตไข่จักโตแม่ค้าว่าไข่ซุโต
<coughs> ต้องใส่ปลาเถอะ
ไข่ทุกตัวเลย ไข่ไปหมดตอนนี้
โอ้
แล้วแต่ตัวบ่ไข่
คักพี่น้อง แซ่บครับตำหมูถั่วหมกปลาขาวหน่อยครับหมกปลาขาวหน้าบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ยังเดียวว่ากลางหลายหน่อยครับ เอาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพออีเมลอย่างอื่นอย่าอายสู่คุณสุขคนครับ อ่ะมื้อนี้ครับไว้สมีกันมื้อหน้าครับมาใหม่โชคดีความสุขจะเก็บจะขายจะจนครับร่ำรวยสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
จ้า
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ